ครับผม
รถแห่คันนี้มีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างครับ
โอ้เยอะหลายอย่างเลยกระท่อมสำหรับรถแห่สมัยเนี้ยเพราะว่ารถแห่สมัยเนี้ยโอ้โหทั้งเล่นทั้งแห่ในคันเดียวกันแล้วก็เป็นโจทย์ที่ยากมากในการที่คนออกแบบจะให้รถหนึ่งคันใช้งานได้ทั้งสองแบบเป็นโจทย์ที่ยากมากถ้าเราไปอิงแห่เกินไปเจาะเล่นก็ไม่ได้ถ้าเราไปอิงเวทีเกินไปแห่ก็ไม่ได้เนี่ยเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับพี่เลยในการออกแบบแล้วก็คันนี้ก็มีการออกแบบหลายอย่างพิเศษหลายอย่างไม่เป็นงานจอดเล่นก็แบบหนึ่งเวทีก็แบบหนึ่งทีนี้ไปชมกันว่าคันนี้มีความพิเศษอะไรบ้างเนี่ยอย่างเนี้ยจอดท่าประมาณนี้กระท่อม
ครับ ครับ อืม ครับ
คือเป็นท่าที่รถแห่แห่เนี่ยท่ารถแห่เบียดหลังกลางจัดเต็มที่
ครับ ครับ
ทีนี้พี่จะพาไปชมการเปิดใช้งานที่แท้จริงป่ะเรามาชมกันอยู่ฝั่งนี้นี่กระท่อมคือตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกตัวนี้เป็น
อืม
หัวใจหลักของการเปิดเวทีอะไรทุกอย่างอยู่ตรงนี้แล้วตัวนี้เป็นจุดสำคัญมากในการใช้งานคือเป็นตัวปล่อยไฟตัวกดรีโมทอะไรทุกอย่างจุดนี้การดูแลรักษาคือหนึ่งลูกค้าต้องดูน้ำมันไฮดรอลิกเป็นหลัก
ครับ ครับ
เพราะว่าน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ย มันเป็นนิสัยของมันเองเราปล่อยไปจะมีการออกซึมเนี่ยเป็นเรื่องนิสัยของมันเพราะว่าระบบไฮดรอลิกมันเป็นระบบแรงดันน้ำมันนะครับ
ครับ
มันจะชอบหยดปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติของมันสำหรับระบบไฮดรอลิกเดี๋ยวปั๊มนี้เราก็ใช้ตัวใหม่ให้ลูกค้าทั้งหมดเพื่อใช้งานได้ทนทานมากขึ้นถึงราคาจะสูงแต่ก็เราให้ลูกค้าที่ได้ของที่มีประสิทธิภาพแต่ย้ำเลยลูกค้าต้องพยายามดูน้ำมันไฮดรอลิกไปงาน
อืม
1-2 เดือนควรเปิดดูบ้างเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญถ้าน้ำมันมันขาดระบบไฮดรอลิกก็จะเป็นออกแบบกึกกึกกึกไม่เสถียรเวลาเรากดมันไม่ขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยมันจะมีติดติดขัดไปบ้าง
อืม ครับ
ก็มาควรเช็คน้ำมันตรงนี้ทีนี้การใช้งานต่อไปทำยังไง นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ เป็นสวิตช์ไฟ
ครับ
ปล่อยแบตมาหาตัวนี้ของเราเนี่ย
ครับ
ก่อนเปิดระบบแล้วก็ run นี้ขึ้นก่อนเนี่ย run นี้ขึ้นก่อน
อืม
นี่ประมาณนี้นี่ระบบไฟก็เข้าแล้วเนี่ยพวกไฟอะไรก็ติด
เปิดแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับ
เปิดตัวเดียวก็สามารถใช้งานได้เลย
ครับ
ทีนี้รีโมทเรามี2ชุดรีโมทไร้สายถ่านหมดเนี่ยในนี้ก็ยังมีรีโมทสำรองในการกดทำอีก
แล้วลูกค้าจะงงไหมครับเวลารับรถไปแล้วเวลาเนี่ยฟังก์ชันมันเยอะขนาดนี้ครับ
ก็มีงงมากครับมีงงมากเพราะว่าบางอย่างระบบไฮดรอลิกเนี่ยมันต้องทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเปิดอันหนึ่งเปิดอันสองเปิดอันสามประมาณนี้ถ้าเรามีการลัดวงจรหรือกดมั่วอาจทำให้ระบบไฮดรอลิกเรามีปัญหาได้
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านตู้หมุนหน้าตู้หมุนหลังเนี่ยอย่างตู้หมุนหลังเนี่ย เจอหลายคนมากเนี่ยมีปัญหาเนี่ยตู้หมุนหลังแล้วเนี่ยเราจะมีสลักล็อกเห็นไหมกระท่อมจะมีสลักล็อกตู้อยู่ข้างในนู่นเห็นไหม
ครับ ครับ
นี่สลักล็อกตู้ล็อกเพื่ออะไรเพื่อระบบนี้หน่อยมีปัญหาตัวนี้ก็จะช่วยเราได้ลูกค้าชอบลืมออก
ครับ
เนี่ยเราก็จะออกแล้วเนี่ยนี่เราออกแล้ว เราออกแล้วก็ ควรมีที่เก็บไหมที่เก็บเราก็อยู่นี้เก็บไว้นี่ออกแล้วนี่
อ๋อ แล้ว
ต้องออกทุกครั้งเวลาหมุนตู้รีโมทเราก็มี2อันแล้วก็มีการเขียนบอกทุกอย่างไหม
ครับ
ก็ตอนแรกก็อาจจะงงหน่อยเราก็ต้องอ่านบ้างเห็นไหมตู้หมุนหลังเห็นไหมตู้หมุนหลังคือชุดนี้เรามากดกันก่อนกดอย่าลืมครับกดเปิดรีโมท
อืม ครับ อ๋อ
แล้วก็ก่อนใช้งานทุกครั้งควรปิดปุ่มแดงมีลูกค้าเคยไปนั่งทับใช่หรือไม่
ครับ
ลืมปิดระบบรีโมทไปนั่งทับโอ้โหหมุนมั่วหมด
<chuckles>
นี่หนึ่งจุดที่เจอปัญหามาแล้ว
ครับ ครับ
คือลูกค้าลืมปิดระบบแล้วก็รีโมทชอบไปวางตรงเบาะรถข้างหน้า
ครับ
วางปุ๊บคนไปนั่งก็ไม่รู้นี่แหละคือปัญหา
ครับ
พอกดเขียวปุ๊บเราก็ ทำการระบบหมุนออก แล้วทีนี้อย่าลืมนะกระท่อมมันมีตีนช้างอยู่ข้างล่างเห็นไหมตีนช้างข้างล่าง
ครับ
3 จุด3 จุดนี้ตีนช้างเราลงแล้วเพราะว่าเราใช้งานหมุนอยู่มาทีนี้เรามาชมกันตู้หมุนของเรานี่ตู้หลังออกมาแล้วกระท่อมนี่แหละก็เรียกว่าตู้หมุนหลัง
ต้อง อืม
ระบบหมุนเนี่ยเราใช้เป็นระบบมอเตอร์นะกระท่อมมันจะไม่กระชาก คือมอเตอร์ก็จะพาหมุนออกมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยคือระบบไฮดรอลิกมีหลายแบบถ้าตู้หมุนที่เป็นระบบไฮดรอลิกกระบอกมันจะกระชาก
ครับ
มันจะชึกชึกชึกอย่างเงี้ย เราต้องใส่อุปกรณ์หลายอย่างให้เป็นตัวทดระบบไฮดรอลิกอะไรหลายอย่างนะครับตัวนั้นนี่หมุนออกมาก็จะประมาณนี้ตู้หมุนไม่ใช่มีแค่นี้นะกระท่อมเวลาจอดเล่นยังมีตู้หมุนหน้าอีกกระท่อมนี่ตู้หมุนหน้าตู้หมุนหน้าตรงนี้มันเป็นระบบลมนะกระท่อมเป็นระบบลมตอนนี้รถไม่ได้สตาร์ทเราก็สามารถเปิดได้เพราะว่าลมมันหมด
ครับ
ประมาณนี้กระท่อมก่อนเราจะหมุนตู้หน้ากระท่อม ห้ามลืมเด็ดขาด กลางยื่นต้องออกมาก่อนถ้าเราไปกลางยื่นก่อนหมุนตู้นั้นมาก็มาคัดกลางยื่นทำให้ระบบไฮดรอลิกข้างบนมีปัญหาเนี่ยระบบไฮดรอลิกข้างบนมีปัญหา
ครับ
คือการหมุนทุกอย่างการทำทุกอย่างต้องไปตาม step ของมันเราจะลัดขั้นตอนไม่ได้นี่สำหรับตัวเนี้ย
ครับ
นี่กระท่อมนี่คือตู้ยื่นกระท่อม
อ๋อนี่คือหัวหน้าสาธิตระบบการจอดเล่นเป็นเวทีใช่ไหมครับ
ใช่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 คือการใช้งานได้ถูกวิธี
ครับ
นี่คือระบบตู้ยื่นเวลาเราจอดเล่นกระท่อมต้องมีตู้ใบนี้ด้วย
ครับ
เพราะว่าให้มันซับเสียง
ครับ
คือจอดเล่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับแห่ในกระท่อมคือการจอดเล่นเนี่ยการฟังเสียงจะไม่ได้แบบดุดันเหมือนรถแห่คือจะฟังเสียงแบบสบายชัดประมาณนี้คือจอดเล่นแบบฉบับโต๊ะจีนก็จะตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะไปไกลได้เยอะประมาณนี้ทีนี้พอนี้มาแล้วขั้นตอนต่อมาคือตู้หมุนหน้า
ครับ อืม โอ้โฮ
ตู้หมุนหน้าเนี่ยทำไมเราถึงหมุนแค่นี้กระท่อมรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
เพราะว่าหนึ่งถ้าเราหมุนทั้งตับเนี่ยพี่บอกเลยเราต้องใช้พื้นที่3 เมตรกว่าจากตรงนี้มาหารถมันก็ต้องอยู่ประมาณนี้เพราะว่าตู้หมุนหนึ่งครั้งเนี่ยมันใช้ระบบในการวงสวิงมันเยอะ
อ๋อ ครับ
ทำให้รถพีทีมันเล็กเห็นไหมแล้วก็ใส่ใจลูกค้าทุกอย่างแต่หมุนคันนี้ก็ถือว่าพอกระท่อมเพราะว่าหนึ่งตู้มาใกล้กันอยู่แล้วมันเสริมกันเยอะแล้วแล้วก็มีลายเม้นที่ตอบโจทย์ลูกค้าจุดนั้นไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางตัวนี้แล้วก็ดึงกระเลเท่าตัวนี้คือเวลาจอดเล่นเนี่ยกลางหน้าไม่ต้องเปิดเลยกระท่อมกลางหน้าปิดเบสฝั่งนึงก็ปิดไปเลยไม่ต้องเปิด
ครับ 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 ครับ
แล้วเปิดแค่ชุดนี้ชุดนี้แล้วก็ชุดหลังพอก็สามารถรองรับเสียงได้เยอะพอสมควรแล้วระบบเครื่องเสียงเนี่ยการจอดเล่นก็จะประมาณนี้ฟังก์ชันประมาณนี้สำหรับที่เราออกแบบมาครับผมครับแล้วก็ดูฟังก์ชันใหม่กำลังคิดในหัวอยู่เพราะว่าหนึ่งรถเห็นไหมกระท่อมรถมันเล็ก
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เราต้องให้ทำให้ได้ทุกอย่างอ่ะเราไม่อยากให้ลูกค้ายาวเวลาไปแห่ก็มีปัญหาในการเข้าบ้านเข้าหมู่บ้านยากเพราะว่าพี่เห็นรถเอกซาวแล้วขนาดแค่นั้นน่ะโอ้โหครับเข้าซอยยังยากเลยมาทีนี้เรามาชมทางด้านเวทีเราเวทีแล้วก็มี2แบบในกระท่อมคือ2แบบคือตอนแห่เนี่ยเราก็สามารถเปิดประตูนี้ออกได้เนี่ยเปิดประตูนี้ออกมาข้างนอกใช่ไหมล่ะกระท่อม
ครับ ครับเปิดแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมครับ
เปิดครึ่งเดียวเปิดระบบเลยแล้วก็อันนี้ก็สามารถ
ครับ
ออกมาได้มายืนในเทนคนดูได้ร้องได้คือเวทีเนี้ยเวลาเราเห็นรถแห่ซาวไหมคือนักร้องยืน
ครับ ครับ
entertain คนดูได้เพราะว่านี้เราใช้เวที2ชั้น
ครับ
2 step เห็นไหมความแข็งแรงมันก็เยอะเห็นไหมแล้วก็เปิดประตูนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว
อืม
เวทีนี้เสร็จแล้วต่อมา เวทีบนก็สามารถเปิดได้นะกระท่อม คือการกดรีโมทในกระท่อมอีกหนึ่งอย่างที่อยากบอกก็คือต้องกดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยบ้าง
ทำไมครับ
เดี๋ยวมอเตอร์มันจะพังเพราะว่าระบบไฮดรอลิกมันใช้กำลังมอเตอร์เป็นตัวขับเคลื่อน
อ๋อ ครับ
บางทีระบบไฮดรอลิกก็ขึ้น นี่ทีนี้การตรวจเช็คต่อมาในกระท่อมเนี่ยตามน็อตเนี่ยลูกค้าต้องดูบ่อยๆด้วยเนี่ยตามน็อตตามอะไรเพราะว่าระบบไฮดรอลิก โอ้โหมันแรงมากแล้วก็บนรถเราเนี่ยมันอยู่การสั่นของเบสเยอะ
ครับ
คือเปิดเบสเนี่ยโอ้โหสั่นทั้งคันเลยนะตึกตักตึกตักสั่นตลอดสั่น3 ชั่วโมงสั่นติดต่อกันเลย
ครับ
นี่แหละเราต้องไล่ดูน็อตเนี่ยเพราะน็อตไฮดรอลิกแบบเนี้ย หรือถึงพี่ออกไว้เนี่ยใช้งานนานๆมันแตกได้เพราะว่าระบบมันสั่นตลอดตรงนี้เวทีมันสุดแล้วเวทีออกมาดีเยอะ
เวทีคันนี้กี่เมตรนะครับ
เวทีกันนี้ที่พี่ทำไว้ก็ออกนอกรถประมาณ4 เมตร
ครับ
เห็นไหมครับท็อป อันนี้ step แรกนะกระท่อม
อืม แล้ว step สองมันออกยังไงครับ
step 2มันเป็น2ชั้นเนี่ยมาดูตรงนี้ step 2ดึงฝั่งนอกกระท่อมดึงฝั่งนอก เนี่ยอันนี้ step แรก step แรกก็ใหญ่นะกระท่อม
ครับ
step นี้ก็ไว้ลูกค้าที่ไม่มีแดนเซอร์ แบบร้องแบบธรรมดา
ครับ
step ที่2มาดูกัน เห็นไหมนี่ step ที่2เป็นระบบให้น้ำมือ
อ๋อ <chuckles>
นี่คือ step ที่2เห็นไหมกระท่อมดูเวทีกระท่อมเป็นไงสะใจไหม
โอ้โฮ
แดนเซอร์เท่าไหร่ก็สามารถขึ้นได้หมด
<chuckles> ครับ
ข้างล่างเราก็ยังมีขาตัวล็อกนะกระท่อมอยู่ข้างล่างเนี่ยมาชมกัน มันก็ฟิตกระท่อมตรงนี้กระท่อมมันจะเป็นระบบตีนเป็ดนะกระท่อม
ครับ
เวลาใช้งานเราก็สามารถหมุนตั้งได้แต่ตอนเนี้ย เราไม่ได้หมุนตัวแรกขึ้นเห็นไหมตามจริงเราจะหมุนตัวนี้ตั้งกันก่อน
อืมแล้วค่อย
เห็นไหมใช่แล้วก็เหมือนเวทีมันตกประมาณเนี้ย
เอาออกมา
เป็นกระท่อมรถแห่สมัยเนี้ย
โอ้สุดยอดครับสมัยนี้แบบพัฒนาไปเยอะเลยครับ
โอ้เยอะมากกระท่อมพี่คนทำเองอ่ะยังตามตัวเองไม่ทันเลยคือความคิด มันจะหมุนไปเรื่อยคือเราต้องการให้มันจบในคันเดียวให้ได้
ครับ
อย่างคันนี้เห็นไหมทั้งเล่นทั้งแห่ในคันเดียวกัน
อืม
คือรถแห่สมัยก่อนน่ะ นักดนตรีอยู่ชั้น2ใช่ไหมอยู่ชั้น 2เห็นไหมอยู่ชั้น2มันสูง
ครับ
เราไม่สามารถ entertain คนดูได้
ครับ
จุดเนี้ยคันเนี้ยพี่ทำมาเพื่อ entertain คนดูเห็นไหมเวลาจอดเล่นหรือเวลาแห่ก็สามารถออก
อืม
entertain คนดูในระยะที่ต่ำได้
ครับ
เห็นไหมล่ะมันก็ใช้งานได้2แบบคือรถแห่คันนี้ออกแบบมาแห่ด้วยเล่นด้วยครับแต่ก็อิงเวทีเป็นหลักสำหรับคันนี้เห็นไหมไม่ว่าเป็นฟังก์ชันนู่นเวทีเปิดบนก็ใส่ไฟแต่เต็มหมุนหลัง
การดูแล
ตู้หมุนหน้าตู้ยื่นโอ้โหถือว่าจัดเต็มอีกหนึ่งตัว
การดูแลก็จะยากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ยากขึ้นคือการดูแลลูกค้าต้องพยายามดูให้ดีว่าระบบไฮดรอลิกมันเยอะ
ครับ
ต้องพยายามดูน้ำมันดูแบตเตอรี่ดีๆว่ามันพอหรือเปล่าในการเปิดการอะไร
ครับ
เนี่ยต้องไล่ดูระบบให้ดีกระท่อมแต่ก่อนอาจซื้อรถแห่ไปแค่เวทีเปิดเล็กน้อย
อืม ครับ
อันนั้นง่ายแต่อันเนี้ยดูไฮดรอลิก เป็น10 จุดในการที่เราดูแลเราต้องดูแลทุกจุดให้ได้สำหรับลูกค้าที่ซื้อตัวถังรถแห่อย่างนี้ไปว่าระบบไฮดรอลิกมันรุนแรงมากในการทำงานสำหรับก็จะประมาณนี้กระท่อมคันนี้ก็เป็นหนึ่งคันครับรถแห่สายใต้ครับวีระอิเล็กทริกครับผมสำหรับคันนี้ครับอยู่สายใต้ครับลูกค้าลูกกลับวันนี้ครับผมครับดูปีต่อไปหรือดูการออกภาษาต่อไปครับโดยมีการวางแผนตัวถังแบบไหนครับมีไว้ในหัวเยอะกระท่อมที่เราจะยัดใส่ตัวถังคันเดียวจบทุกอย่างไม่ว่าเป็นทั้งเล่นทั้งแห่
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ใช้งานได้ตอบโจทย์ทุกอย่างครับรอติดตามคันต่อไปครับผมคุณครับผม